จัดทรง set up ให้ตรงใจค่ะ คันนี้นะคะได้ทั้งความหล่อความครบแล้วก็ความคุ้มเลยค่ะ วันนี้ค่ะมิวมากับ Ranger XLS ค่ะ ราคาค่าตัวของน้องเพียง 924,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 99,000 บาท จัดทรง set up ให้ตรงใจผ่อนสบายๆเดือนละ 12,000 บาท มาชมกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะ wrap สติกเกอร์ทั้งคันเลยนะคะทำมาเป็นสีเทา Conquer Grey แบบ Raptor เลยนะคะ สีนี้นะคะฮิตมากๆเลยนะคะ ขายดีสุดๆค่ะ คันนี้ใช้สติกเกอร์เกรด TPU ค่ะ อายุรับประกันนานถึง 3 ปี และอายุการใช้งานสติกเกอร์ยาวนานถึง 5 ปีเลยค่ะ ลอกออกไม่เป็นคราบสามารถ heal ตัวเองได้ คืนสภาพทันทีหลังเจอรอยขีดข่วนค่ะ ช่วยรักษาสีรถให้ยาวนานยิ่งขึ้นด้วยค่ะ คันนี้จัดชุดแต่งจัดเต็มเลยนะคะ ด้านบนค่ะ เราติดตั้งไฟแก๊ปหลังคาค่ะ เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ เท่ๆทรงนี้เลยนะคะ 4 จุดแบบนี้เลยส่องสว่างมากๆเลยค่ะ สกู๊ปหน้าฝากระโปรงนะคะ เลือกใช้ของฟิตค่ะ ปั๊มโลโก้ม้านะคะ ใหญ่ๆเต็มแผ่นแบบนี้เลยทำมาเป็นสีพิเศษเลยค่ะ สีดำด้านสลับดำเงาและตัดด้วยแถบสีแดงค่ะ ยังทำสีตัวม้าให้เป็นสีแดงโดดเด่นด้วยค่ะ อักษรนูนติดฝากระโปรง Ranger นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้ฝากระโปรงเราก็จัดมาให้ไม่ให้ขาดค่ะ ชุดกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์ค่ะ ไฟมินิบาร์ด้านบนเป็นสีส้มนะคะ และตัดมาด้วยแถบคาดกระจังหน้าให้ด้วยค่ะ ตัวม้ามัสแตงค่ะ คันนี้นะเป็นม้าตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ เดินไฟขอบสีขาวค่ะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ ไฟมุมกระจังหน้านะคะ จะเป็นสี black light นะคะ ตาหยดน้ำสีฟ้าเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ชุดไฟหน้าค่ะ เป็นแบบ reflector นะคะ พร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และยังมีไฟ daytime running light รูปทรง C-cam ด้วยค่ะ ติดตั้งชุดครอบไฟหน้าสีดำเงามาครบเรียบร้อยเลยค่ะ ด้านกันชนหน้าค่ะ กันชนหน้าเหล็กคันนี้นะคะ เป็นงาน Outlander ค่ะ สี powder coat นะคะ ทนต่อรอยขีดข่วนและกันความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ มาพร้อมชุดไฟสปอตไลท์ 4 จุดเลยนะคะ ด้านล่างนะคะกันชนเรายังติดตั้งตัวกันแคร้งเป็นกันกระแทกเหล็กนะคะ ของ Outlander นะคะ เป็นสีแดงสดๆ ตัดมาแบบนี้เลยค่ะ คันนี้ค่ะจัดทรงยกขึ้นให้ 2 นิ้วนะคะ เก็บช่วงล่างมาเนียนๆเลยค่ะ เรา set up ให้เนียนขับดีมากๆเลยนะคะ ด้วยการเปลี่ยนปีกนกปรับองศาพร้อม sway bar และยังเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยค่ะ การที่เรา set up แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับรถยกสูง 2 นิ้วนะคะทำให้พวงมาลัยเรานิ่งขึ้นนะคะ สามารถขับได้ดีทั้งทางเรียบและทางลุยเลยค่ะ ลดการกินหน้ายางในอนาคตด้วยนะคะ และลดการโยนตัวขณะเข้าโค้งได้ดีมากเลยค่ะ คันนี้ค่ะเราใส่ล้อแม็กขอบ 20 บึกบึนแบบนี้เลยนะคะ Offset -24 นะคะ เท่ๆออฟโรดของจริงเลยนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กสีดำเงานะคะ และยังมีmilling ขีดสีเงินเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวล้อมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ รัดมาด้วยยาง oversize ค่ะ ขนาด 35 คูณ 2.5 นะคะ เป็นยางขอบ 20 เลยค่ะ คันนี้เนี่ยลุยได้ทุกสถานการณ์เลยนะคะ ขับดีไม่ดังไม่หอนนะคะ เท่มากๆเลยค่ะ ยางแบบนี้นะคะเหมาะสำหรับรถที่ยกขึ้น 2 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ เกาะถนนดีเยี่ยมค่ะ คันนี้ค่ะติดตั้งชุดคิ้วล้อนะคะ ขนาดประมาณ 5 นิ้วค่ะ ทรงตีโป่งเหลี่ยมแบบนี้เลยสีดำเงานะคะ ชุดครอบรอบคันติดตั้งมาให้ครบเลยค่ะ หูกระจกสีดำด้านมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยค่ะ ด้านข้างประตูนะคะ ติดตัวกันกระแทกข้างประตูนะคะ เป็นตัวกาบข้างสีดำเงาของวิกเตอร์นะคะ ชุดบันไดข้างค่ะ เราอัปเกรดเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะคะ เป็นชุดบันไดข้างเหล็กเท่ออฟโรดของจริงเลยนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ เป็นสีดำทั้งชิ้นเลยค่ะ ชุดคิ้วกันสาดราวหลังคาติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ด้านท้ายกระบะนะคะ เราติดตั้ง roll bar เหล็กขายาวค่ะ ของ Outlander ค่ะ พร้อมไฟสปอตไลท์ด้านหลังและไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะ เพิ่มความอเนกประสงค์สามารถมัดของได้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ เราปรับเปลี่ยนอัปเกรดตัวไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED เลยนะคะ เต็มไฟเต็มท้ายเลยค่ะ ทรงนาฬิกาทรายพร้อมชุดครอบไฟท้ายสีดำเงาด้วยนะคะ คันนี้ค่ะตัวฝาท้ายมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ และติดตั้งตัวครอบท้ายกระบะนะคะ เป็นงานครอบเต็มเลยนะคะ สีดำด้าน ตัวอักษร FORD ทำมาเป็นสีดำขอบสีแดงค่ะ อักษรนูนติดฝาท้ายคำว่า Ranger นะคะ ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ 3 มิติเพิ่มมิติให้ตัวรถโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวกันชนท้ายเหล็กค่ะ แข็งแรงทนทานอัปเกรดเปลี่ยนมาเป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมห่วงโอเมก้าลากจูงและยังมีบอลลากเรือให้เลยด้วยนะคะ ติดตั้งให้ครบเซ็ตพร้อมใช้งานเลยค่ะ ด้านท้ายกระบะนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเราติดตั้งตัวสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถ manage ลายเลือกลายเลือกสีเองได้เลยนะคะ จัดแต่งให้ตรงใจเลยค่ะ คันนี้ค่ะถังน้ำมันจุได้ถึง 80 ลิตรเลยนะคะ เป็นน้ำมันดีเซลค่ะ มาชมภายในกันบ้างค่ะ คันนี้เนี่ยจะได้เบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าจอ Sync 4A นะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ขนาด 10.1 นิ้วเลยสัมผัสทัชสกรีนนะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดไปเลยค่ะ มาพร้อมโหมดการขับขี่อีก 4 โหมดนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตรงตามการใช้งานเลยค่ะ ชอบไหมคะ อยากขับทรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากขับทรงนี้แล้วนะคะ มิวมีบริการจองออนไลน์นะคะ ลูกค้าสามารถจองออนไลน์แต่งตัวหล่อๆสวยๆรอรับรถที่บ้านได้เลยค่ะ มีไฟแนนซ์บริการถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และทุกธุรกรรมทางการเงินเราโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินจอง เงินดาวน์ค่าชุดแต่งนะคะ จองออนไลน์ปลอดภัย 100%นะคะ มิว set up ให้ตรงใจตรงงบแน่นอนค่ะ เลือกใช้มิวจัดให้ฟอร์ดปทุมนะคะ